สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือ สำนักสืบลับ วันที่ 24 กรกฎาคม ปี 2014 นักศึกษาปริญญาโทสาขาวิศวกรรมไฟฟ้า จากมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย จีซินหรัน โชคร้ายเสียชีวิตลง 1 สัปดาห์หลังจากนั้น พ่อแม่ของเขาเดินทางมาถึงสหรัฐอเมริกา เมื่อได้เห็นสภาพของลูกชาย ทั้งสองคนร้องไห้ด้วยความเสียใจ และต้องปิดหน้าตลอดเวลา แม้กระทั่งยืนยังต้องมีคนช่วยพยุง แล้วนักศึกษาผู้มีความสามารถชาวจีนวัย 24 ปีคนนี้ ไปทำอะไรให้ใครโกรธแค้นหรือไม่ ทำไมจึงต้องเสียชีวิตลงอย่างกระทันหันเช่นนี้ วันนี้เราจะมาพูดถึงคดีฆาตกรรมของจีซินหราน ที่เคยสร้างความสะเทือนใจให้กับชาวจีนในปี 2014 ค่ะ เรื่องราวของเราในวันนี้เกิดขึ้นในเมืองลอสแอนเจลิส เมืองที่ชาวจีนชื่นชอบมากที่สุดแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา แม้ว่าที่นี่จะมีอัตราการเกิดอาชญากรรม สูงกว่าค่าเฉลี่ยของรัฐแคลิฟอร์เนียถึง 1.15 เท่า และสูงกว่าค่าเฉลี่ยของทั้งประเทศสหรัฐ 1.26 เท่า แต่ลอสแองเจลิสก็ยังคงเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ดึงดูด ด้วยอาหารอร่อย และสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ความฝันอันยิ่งใหญ่ของฮอลลีวูด บวกกับทัศนียภาพอันงดงามของแสงแดดและชายหาด รวมถึงโอกาสในการทำงานมากมาย ทำให้เมืองนี้ยังคงมีความน่าสนใจเฉพาะตัว ทุกปีจึงมีผู้คนมากมายเดินทางมาเพื่อไล่ตามความฝันของตนเอง และในจำนวนนั้นก็รวมถึงตัวเอกของเราในวันนี้ ซึ่งก็คือจีซินหราน จีซินหรานเกิดเมื่อวันที่ 20 เมษายน ปี 1990 ที่เมืองฮูฮอต เขตปกครองตนเองมองโกเลียใน เขามาจากครอบครัวที่มีพื้นฐานดีมาก พ่อของเขาชื่อจีซุงปอ สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีต้าเหลียน และเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาในสาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ และสารสนเทศของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมองโกเลียใน ส่วนแม่ของเขาคือคุณหมอตู้จินฮุย ซึ่งเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาล ในสังกัดมหาวิทยาลัยการแพทย์มองโกเลียใน และดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าแพทย์ในโรงพยาบาลแห่งนี้ แม้ว่าจีซินหรันจะเป็นลูกคนเดียวของครอบครัว แต่พ่อแม่ของเขาไม่ได้ตามใจหรือให้ความเอาใจใส่มากจนเกินไป พวกเขาสนับสนุนให้ลูกชายสร้างอนาคตด้วยการศึกษา ด้วยความฉลาดหลักแหลม และความขยันหมั่นเพียร ซึ่งจีซินหรันก็ไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง ในปี 2009 เขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยเจ้อเจียง ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังได้ด้วยผลการสอบที่ยอดเยี่ยม โครงงานวิจัยของเขาในมหาวิทยาลัย คือการออกแบบและควบคุมระบบของเครื่องบินโดรน4ใบพัด ซึ่งโครงการนี้ทำให้เขาได้รับรางวัลนวัตกรรมยอดเยี่ยม และทุนการศึกษาในเดือนธันวาคมปี 2012 โดยระหว่างนั้น ในปี 2011 ตอนปี 3 เขายังได้ไปเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยน ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเดวิส ซึ่งประสบการณ์การเรียนระยะสั้นในครั้งนั้น ได้เปิดโลกทัศน์ให้กับเขา และทำให้เขาตัดสินใจที่จะกลับไปศึกษาต่อ ที่สหรัฐอเมริกาอีกครั้งหลังจากจบการศึกษา ในปี 2013 หลังจากจบการศึกษาระดับปริญญาตรี จีซินหรันได้สมัครเรียนต่อในระดับปริญญาโท และไม่นาน เขาก็ได้รับการตอบรับจากมหาวิทยาลัย 6 แห่งในสหรัฐอเมริกา หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว เขาเลือกศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนเก่าแก่ที่ก่อตั้งขึ้นในปี 1880 ปัจจุบันมหาวิทยาลัยแห่งนี้ มีผู้ที่เคยได้รับรางวัลโนเบลถึง 10 คน โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ของที่นี่อยู่อันดับที่ 10 ของประเทศ คณะนโยบายสาธารณะเป็นอันดับที่ 3 และคณะภาพยนตร์เป็นอันดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ในปี 2013 จีซินหรันได้เริ่มศึกษาในระดับปริญญาโท สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า ที่มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย หลังจากเรียนไปได้กว่า 1 ปี เขาได้บอกกับครอบครัวและเพื่อนๆว่า ตนเองยิ่งชอบที่นี่มากขึ้นเรื่อยๆ และตัดสินใจที่จะเรียนต่อ ในระดับปริญญาเอกหลังจากจบปริญญาโทแล้ว แต่ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนปี 2014 ขณะที่เขามีอายุเพียง 24 ปี จีซินหรานกลับต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมที่ไม่คาดคิด วันพฤหัสบดีที่ 24 กรกฎาคม ปี 2014 เวลาประมาณเที่ยงคืน 40 นาที จีซินหรานและเพื่อนๆ เพิ่งอภิปรายโครงงานกลุ่ม ที่มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนียเสร็จ หลังจากออกจากมหาวิทยาลัย พวกเขาก็เริ่มเดินกลับบ้านด้วยกัน และเนื่องจากทุกคนอาศัยอยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัย ใช้เวลาเดินเพียงไม่กี่นาทีก็ถึง ด้วยความที่ในกลุ่มมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง จีซินหรานจึงอาสาจะไปส่งเธอที่บ้าน เรามาดูแผนที่กันนะคะ มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนียตั้งอยู่ตรงนี้ ส่วนเพื่อนนักศึกษาหญิงคนนั้นพักอยู่ที่ถนนสายที่ 30 ตะวันตก ซึ่งอยู่ติดกับมหาวิทยาลัย และอพาร์ตเมนต์ของจีซินหรัน อยู่ที่ถนนสายที่ 29 ตะวันตก หมายเลข 1246 ถึง 1247 ที่อยู่ติดกัน อพาร์ตเมนต์นี้มีชื่อว่าซิตี้พาร์ค โดยเขาเช่าห้องพักร่วมกับเพื่อนร่วมห้องอีก 3 คนบนชั้น 4 หลังจากที่เขาส่งเพื่อนนักศึกษาหญิงกลับบ้านอย่างปลอดภัยแล้ว เขาก็เริ่มเดินกลับอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง ซึ่งในขณะนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืน 45 นาที ต่อมาเวลาประมาณ 7 นาฬิกา เพื่อนร่วมห้องของจีซินหรัน ชื่อเฟิงเหวียนเหวียน ได้โทรศัพท์แจ้งตำรวจด้วยความตกใจ โดยแจ้งว่าจีซินหรานนอนอยู่บนเตียงในห้องข้างๆ โดยมีเลือดท่วมตัวอยู่ พวกเราลองมาดูผังห้องของอพาร์ตเมนต์นี้กันค่ะ อพาร์ตเมนต์ของจีซินหรัน อยู่ที่ห้อง 408 ชั้น 4 เป็นอพาร์ตเมนต์แบบ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เมื่อเดินเข้าประตูหน้ามา จะพบกับห้องครัวและห้องนั่งเล่นอยู่ทางด้านซ้ายมือ และห้องของจีซินหรัน จะอยู่ตรงข้ามกับประตูทางเข้า เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาพบว่า ภาพที่เห็นนั้นน่าสยดสยองจนแทบไม่อาจทนดูได้ บริเวณใกล้กล่องขนาดใหญ่2ใบในห้องนั่งเล่น มีแอ่งเลือดขนาดใหญ่ ส่วนภายในห้องของจีซินหรัน บนผนัง หัวเตียง โต๊ะทำงาน เสื้อผ้า กางเกง และรองเท้า เต็มไปด้วยคราบเลือด จีซินหรันที่นอนอยู่บนเตียงก็มีเลือดท่วมตัว มีร่องรอยฟกช้ำหลายแห่งทั่วร่างกาย ศีรษะของเขาถูกกระแทกอย่างรุนแรงและไม่มีสัญญาณชีพแล้ว จากการสอบถามรูมเมทของจีซินหรัน ซึ่งก็คือฝงเหวียนเหวียน เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่า ในอพาร์ตเมนต์นี้มีผู้อาศัยอยู่ทั้งหมด 4 คน แบ่งเป็นชาย 2 คน หญิง 2 คน โดยพักอยู่ใน 2 ห้องแยกกัน แต่เนื่องจากขณะนั้นเป็นช่วงปิดเทอมฤดูร้อนของมหาวิทยาลัย มีรูมเมทชาย 1 คนและหญิง 1 คนกลับบ้านไปพักผ่อน เหลือเพียงเธอกับจีซินหราน 2 คนในอพาร์ตเมนต์ เมื่อถูกถามว่ามีเหตุการณ์อะไรน่าสงสัยเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้หรือไม่ เฟิงเหวียนเหวียนเล่าว่า ก่อนที่เธอจะเข้านอน ทุกอย่างยังปกติดี ไม่พบคราบเลือด แต่ช่วงเวลาประมาณตี 3ของวันนี้ เธอได้ยินเสียงสูดน้ำมูกอย่างแรงดังมาจากห้องข้างๆ ดังนั้นเธอคิดว่าจีซินหรานอาจจะเป็นหวัดจึงไม่ได้สนใจอะไร แต่พอเธอตื่นขึ้นมาในตอนเช้า กลับพบว่ามีคราบเลือดเต็มบ้านไปหมด เธอตกใจมากจึงรีบวิ่งไปที่ห้องของจีซินหรัน และพบว่าเขานอนอยู่บนเตียง โดยมีเลือดท่วมตัวและไม่มีลมหายใจแล้ว จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด เจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่า ประตูและหน้าต่างของอพาร์ตเมนต์อยู่ในสภาพปกติ ไม่มีร่องรอยการงัดแงะหรือการบุกรุก ข้าวของของจีซินหรัน เช่นกระเป๋าเป้ กระเป๋าสตางค์ นาฬิกาและกุญแจรถ ก็ไม่ได้หายไปไหน อีกทั้งภายในห้องยังไม่พบร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใด เมื่อพิจารณาจากรอยเลือดที่ลากยาวออกไปนอกอพาร์ตเมนต์ รวมถึงในลิฟต์ของอาคารแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสันนิษฐานว่า ภายในอพาร์ตเมนต์ไม่ใช่จุดเกิดเหตุแรก จีซินหรานน่าจะได้รับบาดเจ็บจากข้างนอก แล้วกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ก่อนจะเสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดตามรอยเลือดจากอพาร์ตเมนต์ของจีซินหรันไปจนถึงบริเวณถนนสายที่ 29 ตะวันตก ซึ่งพบว่ามีรอยเลือดมากกว่าอย่างชัดเจน คาดว่าจีซินหรานน่าจะถูกทำร้ายบริเวณนี้ และใช้เวลาพักอยู่ที่จุดนี้นานพอสมควร เจ้าหน้าที่จึงแบ่งทีมกันสืบสวน โดยทีมหนึ่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุ เพื่อหาวิดีโอที่อาจบันทึกเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุไว้ได้ อีกทีมหนึ่งใช้สื่อมวลชนเผยแพร่ข่าว พร้อมทั้งเปิดเผยข้อมูลของคดี เพื่อค้นหาพยานที่เห็นเหตุการณ์ในขณะนั้น จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียด เจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่า ในคืนนั้นขณะที่จีซินหรันกำลังเดินไปทางอพาร์ตเมนต์ของเขา จู่ๆก็มีคน3คน วิ่งลงมาจากรถและเข้าทำร้ายเขาทั้งเตะทั้งต่อย แต่เนื่องจากภาพจากกล้องวงจรปิดไม่ชัดเจน จึงมองเห็นหน้าตาของผู้ต้องสงสัยได้ไม่ชัด จีซินหรันพยายามหนีจากกลุ่มคนเหล่านั้นอย่างรวดเร็ว และวิ่งไปทางถนนสายที่ 29 ตะวันตก แต่ไม่นานนัก หนึ่งในคนร้ายก็วิ่งตามมา และดูเหมือนจะถืออาวุธบางอย่างอยู่ในมือ จากนั้นก็ทำร้ายจีซินหรันอีกครั้ง จีซินหรันพยายามสลัดคนร้ายให้หลุด แต่ไม่นาน อีก2คนก็วิ่งตามมาสมทบ เมื่อเผชิญกับคนร้ายทั้ง3ที่มีอาวุธอยู่ในมือ จีซินหรันก็ไม่สามารถสู้กลับได้ เขาทำได้เพียงใช้แขนป้องกันตัวเองเท่านั้น บางทีเหตุการณ์อาจดูรุนแรงเกินไป คนร้ายคนที่ 4 ที่นั่งอยู่ในรถ จึงเริ่มสตาร์ทรถ และเตรียมขับรถออกไป เมื่อคนร้ายทั้ง 3 คนกำลังทำร้ายเหยื่อ เห็นรถเริ่มเคลื่อนตัว พวกเขาจึงหยุดทำร้ายจีซินหราน และรีบขึ้นรถหนีออกจากที่เกิดเหตุไป แม้สื่อมวลชนจะรายงานว่า มีผู้ต้องสงสัย 4 คนที่ยังหลบหนีอยู่ และหลังเกิดเหตุ ชุมชนต่างก็ตื่นตระหนกกันอย่างมาก แต่จริงๆ แล้วตำรวจได้จับกุมผู้ต้องสงสัยทั้ง 4 คนได้แล้วตั้งแต่ช่วงเวลานั้น เพียงแต่เนื่องจากคดียังอยู่ในระหว่างการสืบสวน พวกเขาจึงไม่เปิดเผยข้อมูลนี้ออกมา ความจริงแล้วคนร้ายถูกจับกุมในไม่กี่ชั่วโมงหลังเกิดเหตุ แม้ในตอนนั้นกล้องวงจรปิดจะไม่สามารถจับภาพหน้าตาของผู้ต้องสงสัย และหมายเลขทะเบียนรถได้อย่างชัดเจน แต่เจ้าหน้าที่ที่ได้ติดตามเบาะแสจากรถยนต์ไปเรื่อยๆ ผ่านการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดอื่นๆ จนสามารถระบุตัวรถของคนร้ายได้ในที่สุด โดยขณะจับกุม คนร้ายกำลังปล้นคู่รักที่เดินเล่นอยู่บริเวณชายหาดอยู่ ผู้ต้องสงสัยทั้ง 4 คนมีดังนี้ อเลฮันดรา เกเรโล อายุ 16 ปี อัลเบโต โอชัว อายุ 17 ปี แอนดรู กาเซีย อายุ 18 ปี และคนขับรถฮอนด้า โจนาธาน เดลกาเมน อายุ 19 ปี จริงๆ แล้วขณะเกิดเหตุมีคนในรถทั้งหมด 5 คน แต่หลังจากการสอบสวนพบว่าเด็กหญิงอายุ 14 ปีอีกคนที่อยู่ในรถ ไม่ได้มีส่วนร่วมในการก่อเหตุ ทางเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจไม่ดำเนินคดีกับเธอ 1 วันหลังจากเกิดเหตุ คือวันที่ 25 กรกฎาคม เวลาประมาณ 3 นาฬิกาตามเวลาประเทศจีน เจ้าหน้าที่ตำรวจลอสแอนเจลิสได้ติดต่อไปยังพ่อแม่ของจีซินรัน ที่อยู่ในประเทศจีนเพื่อแจ้งข่าวร้ายนี้ เมื่อได้ยินข่าว พ่อแม่ของเขาไม่เชื่อ และคิดว่าตำรวจคงเข้าใจผิด ลูกชายของพวกเขาสบายดี จะถูกฆาตกรรมได้ยังไง จนกระทั่งเวลา 7 นาฬิกา หลังจากที่พวกเขาติดต่อกับสถานกงสุลจึงได้รับการยืนยันว่า ข่าวนี้เป็นความจริง แม้พวกเขาจะรีบยื่นขอวีซ่าฉุกเฉินทันที แต่โชคร้ายที่ระบบวีซ่าออนไลน์ของสหรัฐในขณะนั้นเกิดขัดข้องทำให้พ่อแม่ของจีซินรันเดินทางมาถึงสหรัฐได้ในอีก 6 วันหลังจากเกิดเหตุ ซึ่งก็คือวันที่ 30 กรกฎาคม โดยการพิจารณาคดีเบื้องต้นของผู้ต้องสงสัยทั้ง 4 คนได้เสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อ 2 วันก่อนทำให้พวกเขาพลาดโอกาสที่จะได้เห็นหน้าคนที่ทำร้ายลูกชายของพวกเขา วันที่ 31 กรกฎาคม ในการแถลงข่าวที่สถานที่จัดพิธีศพ จีซุงปัวและตู้จินฮุยร้องไห้จนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ พวกเขาพูดอะไรไม่ได้เลย จึงต้องให้หลิวลี่เซิง ลูกพี่ลูกน้องของจีซุงปอเป็นผู้แถลงแทน และให้เพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยของจีซุงปอเป็นผู้แปลภาษา หลิวลี่เซิงกล่าวว่า จีซินหรันได้กลับประเทศจีนเมื่อช่วงคริสต์มาสปีที่แล้ว แต่กลับกลายเป็นการพบหน้ากันครั้งสุดท้ายกับพ่อแม่ของเขา ในช่วงฤดูร้อนปีนี้ พ่อแม่หวังว่าเขาจะกลับบ้านในช่วงปิดเทอม แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเรียนจบก่อนเวลา จีซินหรันจึงลงทะเบียนเรียนวิชาเสริมในช่วงปิดเทอมทำให้เขาไม่ได้กลับบ้าน จีซินหรันเป็นลูกคนเดียวของครอบครัว และเป็นหลานเพียงคนเดียวของปู่ย่าตายายทั้งสองฝ่าย เมื่อปู่ย่าตายายได้ยินข่าวการเสียชีวิตของเขา พวกท่านต่างโศกเศร้าเสียใจจนล้มป่วยกันทั้งหมด 1 ปีหลังจากเกิดเหตุ ในปี 2015 ผู้ต้องหาทั้ง 4 คนพร้อมด้วยทนายความของตน ได้เข้าร่วมการพิจารณาคดีในศาล ผู้ต้องหาทั้งหมดปฏิเสธข้อกล่าวหา อัยการจึงตั้งข้อหาด้วยโทษสูงสุด ซึ่งอาจถึงขั้นประหารชีวิต เนื่องจากความร้ายแรงของคดี อัยการจึงตัดสินใจดำเนินคดีกับผู้ต้องหา2คนที่ยังเป็นเยาวชน คือเกเรโรวัย 16 ปี และโอชัววัย 17 ปีในฐานะผู้ใหญ่ เพราะหากดำเนินคดีในศาลเยาวชน มีความเป็นไปได้สูงที่ทั้งสองคนจะได้รับการปล่อยตัวเมื่ออายุประมาณ 25 ปี ในการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ทนายของครอบครัวจีซินหรัน นางสาวชัยกล่าวว่า พวกเขาต้องการลงโทษกลุ่มเยาวชนที่ก่อเหตุนี้ให้หนักที่สุด 2 ปีหลังจากเกิดเหตุ ในเดือนกันยายนปี 2016 ผู้ต้องหาคนแรกที่ขึ้นศาล เกเรโร ซึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มผู้ต้องสงสัยทั้ง 4 คน ตลอดกระบวนการพิจารณาคดี เธอแสดงท่าทีผ่อนคลายและไม่รู้สึกสำนึกผิดในความผิดที่ตัวเองก่อเลย แถมบางครั้งยังหัวเราะออกมาด้วย ทนายความของเธอให้การในศาลว่า ลูกความของตนมีอายุเพียง 16 ปีในขณะนั้น และตามกฎหมายถือว่ายังเป็นผู้เยาว์ เกินกว่าจะเป็นผู้บงการหลักในคดีนี้ แม้เธอจะวิ่งตามไปจริง แต่เธอไม่ได้ทำร้ายจีซินหรันจนถึงขั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส ทนายกล่าวว่า เธอเพียงแค่ตอบโต้กลับ หลังจากถูกจีซินหรันทำร้ายก่อน ซึ่งถือเป็นการป้องกันตัว หมายความว่า จริงๆ แล้วจีซินหรันต่างหากที่ควรจะถูกกล่าวโทษ อย่างไรก็ตาม ฝ่ายอัยการก็ไม่ได้ถูกหลอกง่ายๆ อัยการจอห์นแมคคินนีย์ระบุว่าภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นทุกอย่างอย่างชัดเจน ไม่มีแม้แต่เฟรมเดียวที่บ่งบอกว่าจีซินหรันพยายามตอบโต้ในขณะที่ถูกทำร้าย เขาเพียงแต่พยายามจะหนีจากกลุ่มคนร้าย เมื่อจีซินหรันวิ่งไปถึงถนนสายที่ 29 คนแรกที่วิ่งตามไปคือกาเซีย และคนที่ตามมาติดๆคือเกเรโรวัย 16 ปี ซึ่งในขณะนั้นเธอถือประแจอยู่ในมือ ซึ่งเป็นอาวุธที่สามารถฆ่าชีวิตคนได้ ไม่เพียงแต่กล้องวงจรปิดจะบันทึกภาพการที่เกเรโรทำร้ายจีซินหรันได้อย่างชัดเจน ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชของอัยการยังพบลายนิ้วมือ และ DNA ของเกเรโรบนประแจ รวมถึงคราบเลือดของจีซินหรันด้วย หลังจากการโต้แย้งในศาลเพียงไม่กี่ชั่วโมง คณะลูกขุนก็มีมติเป็นเอกฉันท์ว่าเกเรโรมีความผิดในข้อหาฆาตกรรมระดับที่ 1 ผู้พิพากษาจึงตัดสินลงโทษเธอ ด้วยการจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัวแบบมีทัณฑ์บน หลังจากนั้นเกเรโรได้ยื่นอุทธรณ์2ครั้ง โดยอ้างว่าในขณะเกิดเหตุเธอเสพกัญชา และในขณะนั้นเธออายุเพียง 16 ปี ซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะ จึงขอให้พิจารณาคดีใหม่เพื่อขอลดโทษ ศาลอุทธรณ์รัฐแคลิฟอร์เนียในปี 2020 เห็นชอบกับคำร้องของเธอ และแนะนำให้มีการพิจารณาโทษใหม่ แต่ในปี 2021 หลังจากพิจารณาคดีอีกครั้ง ผู้พิพากษาก็ยังคงยืนยันคำตัดสินเดิม คือจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัวแบบมีทัณฑ์บนเช่นเดิม ในปี 2017 การพิจารณาคดีของกาเซีย ผู้ต้องหาหลักในคดีนี้ได้เริ่มขึ้น ฝ่ายอัยการได้เรียกเจ้าหน้าที่สืบสวน แมทธิว ผู้สอบสวนกาเซียมาเป็นพยาน โดยเขาให้การว่า ในขณะเกิดเหตุ กลุ่มของกาเซียได้ขับรถวนเวียนอยู่ในย่านใกล้กับมหาวิทยาลัยหลายรอบแล้ว และเมื่อพวกเขาเห็นจีซินหรานเดินอยู่คนเดียวบนถนน พวกนั้นจึงคิดว่าเขาเป็นเป้าหมายที่ง่ายต่อการลงมือ และทำร้ายเขาได้อย่างง่ายดาย หลังลงจากรถ โอชัววัย 17 ปี เป็นคนแรกที่ลงมือ เขาถือไม้เบสบอลและฟาดไปที่จีซินหรัน จีซินหรันใช้แขนป้องกันตัวเองโดยอัตโนมัติ และไม่ยอมยกกระเป๋าเป้ของตัวเองให้ โอโชเห็นดังนั้น จึงชกเข้าที่ใบหน้าของจีซินหรันทำให้แว่นตาของเขาแตกและจมูกมีเลือดออก จีซินหรันไม่ได้ต่อสู้กลับ และไม่ได้โต้เถียงกับพวกเขา เขาเพียงแต่รีบหนีออกจากที่เกิดเหตุ แต่กาเซียวัย 18 ปี กลับรับไม้เบสบอลต่อจากโอชัว และเป็นคนแรกที่วิ่งตามไป จากนั้นเด็กหญิงเกเรโรวัย 16 ปี ก็ถือประแจตามไปทำร้ายจีซินหรันอีกคน ขณะที่โอชัวตามมาถึงเป็นคนที่ 3 เขารับไม้เบสบอลคืนจากกาเซีย และใช้มันฟาดจีซินหรันอีกครั้ง เจ้าหน้าที่นิติเวชที่รับผิดชอบการตรวจสอบกล่าวว่า แขนขวาและหลังมือของจีซินหรัน มีรอยฟกช้ำอย่างชัดเจน แสดงให้เห็นว่า เขาพยายามป้องกันตัวจากการโจมตีด้วยการยกแขนขึ้น นอกจากนี้ ศีรษะของเขายังถูกตีด้วยของแข็งอย่างน้อย 6 ครั้ง ซึ่งเป็นบาดแผลที่ทำให้เขาเสียชีวิต แต่การโจมตีที่รุนแรงถึงตายนั้นไม่ได้มาจากประแจ แต่เกิดจากไม้เบสบอล อย่างไรก็ตาม เนื่องจากทั้งกาเซียและโอชัว ต่างก็ใช้ไม้เบสบอลในการทำร้าย และทางนิติเวชเองก็ไม่สามารถระบุได้ว่า บาดแผลร้ายแรงที่ทำให้เสียชีวิตนั้น เกิดจากการลงมือของใครกันแน่ เมื่อเผชิญกับคนร้ายทั้งสามที่ถืออาวุธ จีซินหรันไม่มีโอกาสที่จะตอบโต้เลย ในขณะนั้น กาเมนวัย 19 ปี ซึ่งนั่งอยู่ในรถและเป็นคนขับ ไม่สามารถทนเห็นเหตุการณ์ที่เริ่มร้ายแรงขนาดนี้ได้ จึงพยายามขับรถหนีออกจากที่เกิดเหตุเพียงลำพัง เมื่อผู้ก่อเหตุคนอื่นๆ เห็นว่ากาเมนกำลังจะหนี พวกเขาจึงหยุดทำร้ายจีซินหรัน และรีบวิ่งขึ้นรถหนีออกไปด้วยกัน หลังจากพิจารณาหลักฐานต่างๆ ทั้งลายนิ้วมือ DNA และคราบเลือดบนไม้เบสบอล รวมถึงวิดีโอการสอบปากคำ คณะลูกขุนใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงในการตัดสินว่า กาเซียมีความผิดในข้อหาฆาตกรรมระดับที่ 1 และในการพิจารณาโทษครั้งต่อมา พ่อแม่ของจีซินหรานไม่สามารถปกปิดความโศกเศร้าในใจได้ และได้ร้องขอให้ผู้พิพากษาลงโทษกาเซียให้ถึงที่สุด แม้ว่าในท้ายที่สุด กาเซียจะกล่าวคำขอโทษต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต แต่ผู้พิพากษากล่าวว่า ในระหว่างการพิจารณาคดี กาเซียแสดงท่าทีไร้ความรู้สึก และไม่มีความสำนึกผิดใดๆ ดังนั้นเขาจึงไม่เชื่อว่าคำขอโทษของกาเซียจะมาจากใจจริง สุดท้ายผู้พิพากษาตัดสินลงโทษกาเซียให้จำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัวแบบมีทัณฑ์บน 4 ปีหลังจากเกิดเหตุ ในปี 2019 การพิจารณาคดีของโอชัวได้เริ่มขึ้น และเช่นเดียวกับเพื่อนร่วมก่อเหตุอีก2คน เขาถูกตัดสินโทษจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัวแบบมีทัณฑ์บน ส่วนกาเมนซึ่งในขณะนั้นทำหน้าที่เป็นคนขับรถ แม้ว่าเขาจะไม่ได้มีส่วนร่วมโดยตรงในการทำร้ายหรือปล้น แต่ตามหลักการ การฆาตกรรมที่เกี่ยวกับคดีอาญา หรือ felony murder ของรัฐแคลิฟอร์เนีย ผู้ต้องสงสัยทั้ง 4 คนในคดีฆาตกรรมจีซินหรัน มีความผิดเท่าเทียมกัน แต่ก่อนการพิจารณาคดี กาเมนได้ทำข้อตกลงรับสารภาพกับทางการ ทำให้ข้อกล่าวหาของเขาถูกลดลง เป็นการฆาตกรรมระดับที่ 2 และในการพิจารณาคดีเบื้องต้น เขาถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต โดยสามารถขอทัณฑ์บนได้หลังจากจำคุก 15 ปี ในปี 2021 ทนายความของกาเมนได้ยื่นอุทธรณ์ เนื่องจากรัฐแคลิฟอร์เนียเพิ่งผ่านกฎหมายใหม่ ที่สามารถลดโทษของกาเมนได้อย่างมาก ในปี 2018 ผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย เจอรี่ บราวน์ ได้ลงนามในร่างกฎหมายวุฒิสภาฉบับที่ 1437 ซึ่งระบุว่ามีเพียงผู้ที่มีส่วนร่วมโดยตรง หรือแสดงพฤติกรรมที่ไม่สนใจต่อชีวิตของผู้อื่นเท่านั้น ที่สามารถถูกตั้งข้อหาการฆาตกรรมที่เกี่ยวกับคดีอาญาได้ ซึ่งทั้งอัยการและผู้พิพากษาก็เห็นด้วยกับคำกล่าวของทนายจำเลย โดยระบุว่ากาเมนสมควรได้รับการลดโทษตามกฎหมายใหม่ สุดท้ายโทษของกาเมนจึงถูกลดลงเหลือจำคุก 3 ปี และในขณะนั้นเขาได้ถูกคุมขังมาแล้วกว่า 7 ปี ทำให้กาเมนได้รับการปล่อยตัวในวันนั้นทันที หลังจากเกิดเหตุ มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนียได้จัดพิธีรำลึกถึงจีซินหรัน รองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยกล่าวว่า จะจัดตั้งทุนการศึกษาในนามของจีซินหรัน เพื่อมอบให้กับนักศึกษาปริญญาโทที่มีความมุ่งมั่นเช่นเดียวกับเขา นักศึกษาชาวจีนจำนวนมากที่ร่วมรำลึกถึงจีซินหรัน ต่างแสดงความไม่พอใจต่อมาตรการรักษาความปลอดภัยของมหาวิทยาลัย เนื่องจากเพียงแค่ 2 ปีก่อนหน้านี้ ในปี 2012 นักศึกษาชาวจีน 2 คน คืออูอิงและฉุยหมิง ซึ่งศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเดียวกัน ก็ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตในบริเวณห่างจากมหาวิทยาลัยไม่ถึง 1 ไมล์ จริงๆ แล้วนอกจาก 2 เหตุการณ์นี้ ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนียก็ประสบกับปัญหาความไม่สงบมาอย่างต่อเนื่อง ในปี 2008 ริชาร์ด เนลลัม นักกีฬาวิ่งของมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย ผู้ได้รับรางวัลเหรียญเงินโอลิมปิก ถูกยิงได้รับบาดเจ็บขณะร่วมงานปาร์ตี้ฮาโลวีนใกล้มหาวิทยาลัย ต่อมาในวันที่ 18 กันยายนปีเดียวกัน ไบรอัน ฟรอสต์ นักศึกษาคณะภาพยนตร์วัย 23 ปีของมหาวิทยาลัย ถูกแทงได้รับบาดเจ็บในอพาร์ตเมนต์ใกล้มหาวิทยาลัย ต่อมาในปี 2011 มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในอพาร์ตเมนต์ใกล้มหาวิทยาลัยเช่นกัน ขณะที่โจรกำลังขโมยของอยู่นั้น นักศึกษาหลายคนได้มาเห็นเข้าพอดี โจรจึงยิงเพื่อหลบหนี ทำให้นักศึกษามหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย 2 คนได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิง และในปี 2012 6 เดือนหลังจากการเสียชีวิตของอูอิงและชุยหมิง เกิดเหตุการณ์โจมตีด้วยอาวุธอีกครั้งใกล้กับมหาวิทยาลัย ซึ่งทำให้นักศึกษา 4 คนได้รับบาดเจ็บ จากข้อมูลการสำรวจในปี 2012 อัตราการเกิดอาชญากรรมในมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนียและพื้นที่โดยรอบ สูงกว่าค่าเฉลี่ยของลอสแองเจลิสถึง 2 เท่าหรือมากกว่านั้น โดยมีเหตุการณ์ปล้นเกิดขึ้นถึง 2,771 ครั้ง เฉลี่ยวันละ 7.6 ครั้ง โดยตลอดหลายปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยได้ดำเนินมาตรการรักษาความปลอดภัยหลายประการ เช่นห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาในมหาวิทยาลัย ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา รวมถึงการติดตั้งกล้องวงจรปิด เครื่องอ่านป้ายทะเบียนรถยนต์ และระบบสแกนลายนิ้วมือที่หอพักนักศึกษา แต่เห็นได้ชัดว่า มาตรการเหล่านี้ไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาความปลอดภัยรอบมหาวิทยาลัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ จริงๆ แล้ว ขณะที่จีซินหรานได้รับการตอบรับเข้าศึกษาจากมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย เขาก็ทราบถึงเหตุการณ์ของอูอิงกับชุยหมิงแล้ว แต่เขาเชื่อว่าหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว มหาวิทยาลัยน่าจะได้ปรับปรุง และเสริมมาตรการรักษาความปลอดภัย และไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันอีก ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย ใครจะคาดคิดว่าเหตุการณ์ร้ายแรงจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งทำให้นักศึกษาและผู้ปกครองชาวจีนหลายคนเริ่มหวาดกลัว แล้วถอยห่างออกจากที่นี่ ในการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว ทนายชาวจีนเติ้งหงกล่าวว่า หากมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนียไม่ปรับปรุงมาตรการรักษาความปลอดภัย คงจะมีชาวจีนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ที่จะหลีกเลี่ยงการมาเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ โดยปกติแล้ว เมื่อเล่าคดีมาถึงตรงนี้ เรื่องราวก็มักจะจบลง แต่มีคำถามบางอย่างที่เราอยากรู้มาตลอด นั่นก็คือทำไมวัยรุ่นอายุ 10 กว่าปีเหล่านี้ ถึงออกไปก่ออาชญากรรมในช่วงกลางดึก และหลังจากก่อเหตุอันโหดร้ายแล้ว พวกเขายังสามารถทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้อย่างหน้าตาเฉย ชีวิตและเบื้องหลังแบบไหนที่ทำให้พวกเขากลายเป็นปีศาจเช่นนี้ จากการสัมภาษณ์แม่ของกาเซียโดยผู้สื่อข่าวหลังเกิดเหตุ เราอาจได้เห็นลักษณะบางอย่างที่เหมือนกันในตัวผู้ก่อเหตุเหล่านี้ กาเซียเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนมาก เขาเป็นลูกคนที่ 6 จากทั้งหมด 7 คน โรสลีแม่ของกาเซีย เข้าร่วมแก๊งอาชญากรรมตั้งแต่เธอยังเป็นวัยรุ่น ตอนอายุ 18 ปี โรสลีได้พบกับเด็กหนุ่มแก๊งอาชญากรรมอีกคนในโบสถ์ ซึ่งต่อมาก็คือพ่อของกาเซีย เนื่องจากในขณะนั้น ทั้งสองคนยังอายุน้อยเกินไป จึงไม่สามารถแต่งงานที่บ้านได้ เครเซนซิโอ วัย 17 ปี จึงพาโรสลีหนีไปแต่งงานที่ลาสเวกัส ในคืนวันแต่งงานมีบรรยากาศคึกคัก มีสมาชิกแก๊งกว่า100คนมาร่วมงาน แต่ยังไม่ทันที่งานเลี้ยงจะจบ สมาชิกแก๊งอีกคนก็ขับรถมา พร้อมลดกระจกลง แล้วใช้ปืนยิงใส่คู่บ่าวสาวเป็นการอวยพร ส่งผลให้แขกในงานคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บทันที ต่อมาเมื่อกาเซียเกิด พ่อของเขาได้งานในโรงงานแห่งหนึ่ง ทำหน้าที่บรรจุสินค้าอยู่ในสายการผลิต ส่วนแม่ของเขาได้กลายเป็นแม่บ้านเต็มตัวเพื่อดูแลลูกๆ ชีวิตที่ยากจนและมีพ่อแม่ที่ติดสารเสพติดทำให้ครอบครัวนี้ต้องอาศัยอยู่ในโมเทลที่เก่าทรุดโทรมมานานหลายปี บริเวณรอบๆโมเทลเต็มไปด้วยการทำธุรกรรมของแก๊งอาชญากรรม การซื้อขายยาเสพติด รวมถึงการลักขโมย และการปล้นก็เป็นเรื่องปกติของที่นี่ หลังจากที่ไม่สามารถจ่ายค่าเช่าได้ตามกำหนดหลายครั้ง พวกเขาก็ถูกไล่ออกจากโมเทล ในที่สุด พวกเขาต้องนำรถเข็นจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาขนผ้าปูที่นอน เสื้อผ้า ของเล่น และของใช้ต่างๆ ไปนอนในเต็นท์ที่สวนสาธารณะใกล้เคียง เพราะบริเวณนั้นมีแหล่งน้ำและห้องน้ำ ส่วนการทำอาหารก็ใช้เตาย่างในสวนสาธารณะ แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือการอาบน้ำ เพื่อประหยัดเงิน พวกเขามักจะเช่าห้องในโมเทลเพียงสัปดาห์ละครั้งเพื่อไปอาบน้ำ แต่การอยู่ในสวนสาธารณะไม่สามารถอยู่ได้นาน โรสลีตระหนักว่า โรงเรียนประถมของกาเซียอยู่ใกล้สวนสาธารณะแห่งนั้น เธอกลัวว่าเพื่อนๆของกาเซียจะเห็นว่าเขาอาศัยอยู่ในสวนสาธารณะ และล้อเลียนเขา จึงต้องย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆ ยิ่งไปกว่านั้น พ่อของกาเซียมักจะถูกจับเข้าคุกอยู่บ่อยครั้งจากคดีลักทรัพย์และคดียาเสพติดทำให้ครอบครัวขาดรายได้โดยสิ้นเชิง หลังจากที่โรสลีหย่าขาดกับสามี เธอก็กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ต้องเลี้ยงลูกทุกคนเพียงลำพัง ในแต่ละเดือนเธอได้รับเงินสงเคราะห์จากรัฐบาลประมาณ 1,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 36,000 บาท แต่เงินจำนวนนี้ไม่เพียงพอในสหรัฐกับการเลี้ยงดูลูกๆ และสำหรับโรสลีที่ติดยาเสพติดด้วย จนบางครั้งเธอแทบจะไม่มีเงินให้ลูกๆไว้ซื้ออาหารด้วยซ้ำ ลิเลียนลูกสาวของเธอเล่าว่า ในขณะที่เธอยังเรียนประถม แม่ของเธอจะพากาเซียซึ่งยังเป็นเด็กเล็ก และเธอไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยกัน ทุกครั้งก่อนเข้าร้าน แม่จะให้พวกเธอสะพายเป้เข้าไปในร้าน แล้วพอเข้าไปถึงในร้าน ก็จะหยิบของกินและของใช้ใส่เต็มกระเป๋าทั้งหมด จากนั้นเมื่อถึงเวลาจ่ายเงินก็ไม่ต้องทำอะไร แค่เดินออกจากร้านไปเลย จากการใช้ชีวิตภายใต้อิทธิพลของพ่อแม่ กาเซียและพี่น้องของเขา ก็ได้เรียนรู้และเชี่ยวชาญวิชาหลัก3อย่าง ได้แก่การลักขโมย การปล้น และการค้ายาเสพติด จนต้องเข้าออกสถานีตำรวจอยู่บ่อยครั้ง โรสลีกล่าวว่า ในคืนก่อนเกิดเหตุ วันที่ 23 กรกฎาคม เวลาประมาณ 20 นาฬิกา กาเซียกำลังนั่งดูโทรทัศน์อยู่ที่บ้าน จู่ๆก็มีคนบีบแตรรถข้างนอกบ้านไม่หยุด กาเซียรู้ว่าเป็นเพื่อนของเขาที่มากดดันให้เขาออกไปข้างนอก แต่เขาบอกแม่ว่าไม่อยากออกไป โรสลีเองก็ไม่อยากให้ลูกชายออกไปข้างนอก เพราะเธอรู้ว่าลูกมักจะมีเรื่องทุกครั้งที่ออกไปข้างนอก เธอจึงบอกให้เขาอยู่บ้าน แต่เสียงแตรข้างนอกก็ดังอย่างต่อเนื่อง จนสุดท้าย กาเซียก็หยิบเสื้อผ้าแล้วออกไปเข้าร่วมกับเพื่อนๆ ในวันที่กาเซียถูกพิจารณาคดี ครอบครัวของเขาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า กาเซียไม่ใช่คนเลว อย่างน้อยก็ไม่เลวอย่างที่ทุกคนคิด เห็นได้ชัดว่า สาเหตุที่กาเซียกลายมาเป็นแบบนี้นั้น โศกนาฏกรรมของเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หลังจากที่ทราบว่าลูกชายของตนถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โรสลีในฐานะแม่กล่าวว่า ฉันรู้สึกโล่งใจนิดหน่อย เพราะฉันได้เตือนเขาแล้ว ดังนั้นนี่ไม่ใช่ความผิดของฉัน ตอนนั้นฉันบอกเขาแล้วว่า ฉันไม่อยากให้เขาออกไป ฉันไม่โทษตัวเอง และนั่นทำให้ฉันรู้สึกสบายใจขึ้น หลังจากเกิดเหตุ พ่อของจีซินหรัน คุณจีซุงปัว กล่าวว่าปู่ย่าตายายของจีซินหรันที่มีอายุเกิน 80 ปี ต่างต้องพึ่งพายาในการประทังชีวิต หลังจากได้รับความสะเทือนใจอย่างรุนแรงนี้ ส่วนแม่ของจีซินหรัน แต่ละวันก็ไม่สามารถนอนหลับได้ เธอต้องพึ่งยานอนหลับเพื่อให้หลับได้บ้าง ส่วนตัวเขาเองที่เคยมีสุขภาพดีมาก แต่ด้วยความเจ็บปวดและความคิดถึงลูกชาย ตอนนี้หัวใจของเขาก็เริ่มมีปัญหาร้ายแรงแล้วเช่นกัน การสูญเสียลูกชายทำให้ทุกครั้งที่ถึงวันตรุษจีน หรือเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ ในขณะที่คนอื่นๆกำลังฉลองกันอย่างมีความสุข เขาและภรรยากลับต้องหลบไปอยู่ในมุมเงียบๆอย่างโดดเดี่ยวเพื่อร้องไห้ด้วยความโศกเศร้า แม่ของจีซินหรันไปที่หอรำลึกออนไลน์ทุกวัน โดยพูดคุยกับรูปภาพของลูกชายและร้องไห้ไปด้วย แม้กระทั่งในตอนกลางคืนขณะนอนหลับ เธอยังนำปลอกผ้าห่มที่ลูกชายเคยใช้มาห่มตัวเอง เพื่อรำลึกถึงลูกชายของเธอด้วยวิธีที่แสนเจ็บปวดนี้ เวลาผ่านไป 10 ปีแล้วนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ของจีซินหรัน แม้ชีวิตจะพังทลายลง แต่ทุกคนก็ยังต้องก้าวเดินต่อไป ฝ่าฟันความทุกข์ยากและค้นหาความหมายในชีวิตของตัวเอง หวังว่าเวลาอาจช่วยบรรเทาความเสียใจของครอบครัวจีซินหรัน ให้พวกเขาค่อยๆฟื้นฟู และก้าวผ่านความเจ็บปวดนี้ได้อย่างช้าๆ ซึ่งเราเชื่อว่า นี่คือสิ่งที่จีซินหรานผู้ภาคเพียรและมีจิตใจดีต้องการเห็นมากที่สุดสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับจีซินหราน และผู้ต้องหาทั้ง 4 คนในคดีนี้บ้าง เชิญร่วมพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ